วันนี้ผมจะพาไปดูกีตาร์ตัวจบในงบ ห้าหมื่น นะฮะ ซึ่งงบประมาณขนาดนี้คุณสามารถได้กีตาร์ชั้นดี คุณภาพดีและเสียงดีมากๆแล้ว นี่คือกีตาร์ที่ผมพูดถึงนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ Alvarez รุ่น Laureate Series นะครับ ชื่อรุ่นตัวนี้เป็น แอล ดี เจ็ดสิบ อี Daybreak ตัวนี้ต้องบอกว่าบริษัท Alvarez เนี่ยเลือกใช้สเปคที่สูงที่สุด ที่ใส่มาในกีตาร์เป็นเกรดไม้หน้าระดับ สาม เอ Sitka Spruce ไม้หลังเป็น Indian Rosewood และมีนวัตกรรมมากมายอันใหม่ที่บริษัท Alvarez เนี่ยดีไซน์ bracing แบบใหม่ เพื่อรองรับ shape ให้เสียงนุ่มนวลชวนฝัน ที่สำคัญติดตั้งภาคไฟฟ้า แอล อาร์ Bags รุ่น High Five ติดตั้งมาเลยแล้วก็มีกระเป๋าอย่างดีให้ เดี๋ยวจะลอง demo สั้นๆดีไหม ให้ฟังเสียงคร่าวๆ สักเล็กน้อยสำหรับกีตาร์ Daybreak ตัวนี้ ลูกค้าที่มาซื้อกีตาร์ตัวนี้ต้องบอกว่าพอมาได้ลองสัมผัสครั้งแรกเนี่ยติดใจกลับไปทุกคน เพราะว่ากีตาร์ตัวนี้มันเป็นกีตาร์ที่เล่นได้กว้าง เล่น strum ก็ได้ finger picking ก็ดี ตีคอร์ดก็เพราะ ตีคอร์ดร้องเพลง fingerstyle ครบเครื่องจริง เนื้อเสียงมีความ complex แล้วก็เนื้อเสียงอุ่นละมุนดังกังวาน พร้อมกับสเปคที่ติดตัวมาแบบชั้นดีมากๆ ในงบ ห้าหมื่น กลางๆ ผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวจบของใครหลายๆคนเลย